ปัญหาผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ ชุมชนเมือง เช่นกรุงเทพมหานคร ส่งผลต่อสุขอนามัยของประชาชน ทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นปัญหามลภาวะในอากาศ คุณภาพน้ำ ความปลอดภัยด้านอาหาร และความปลอดภัยของบุคลากร ที่ทำงานสัมผัสกับสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันทั้งสิ้น อาจปนเปื้อนอยู่ในเครื่องอุปโภคบริโภคในด้านผลกระทบต่อสุขภาพ จากสภาพแวดล้อมนั้น เด็ก ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ จึงเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากเป็นพิเศษ ในฐานะที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้รับการแต่งตั้งจากองค์การอนามัยโลก ให้เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยเป็นศูนย์แห่งความเป็นเลิศด้านการวิจัยและวิชาการที่มีศักยภาพในการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม พิษวิทยา และการประเมิน รวมถึงบริหารจัดการความเสี่ยงจากสารเคมี พร้อมถ่ายทอดความรู้จากงานวิจัยด้านความปลอดภัยของสารเคมี ที่มีพิษต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ในระดับประเทศ และระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงตระหนักถึงความจำเป็นเร่งด่วนต่อปัญหามลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า นำไปสู่ผลเสียต่อสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อม จึงเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่จะนำสู่การประชุมกับองค์การอนามัยโลกที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานใหญ่องค์การอนามัยโลก นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้เสด็จณอาคารที่ทำการองค์การอนามัยโลก นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ทรงบรรยายสรุปกิจกรรมความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์หรือ ซี อาร์ ไอ และองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ทรงหยิบยกประเด็นปัญหาด้านมลพิษทางอากาศ ซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ศึกษาวิจัยผลกระทบที่มีผลต่อสุขภาพมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ทั้งสารก่อมะเร็งและ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะผลกระทบในกลุ่มประชากรที่อาจมีความเสี่ยงมากกว่าบุคคลทั่วไป เช่น เด็ก ผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์ ซึ่งเป็นหัวข้อที่องค์การอนามัยโลกและนานาประเทศ ตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องช่วยกันจัดการลดระดับสารพิษในสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์
Research on the effect of exposure to air pollution, both carcinogenic compound and P M two point five, on the health of people exposed through their environment using principle of molec- molecular epidemiology and utilizing various biomarkers, including biomarkers of exposure and biomarkers of early biological effect, such as effect on D N A, has been carried out to assess health risk in these populations, including pregnant women and children. This research has been published in peer-reviewed international scientific journal with numerous citations. The research findings have also led to an increased awareness and policy measure for monitoring level of genotoxic compound in air.
ในโอกาสนั้นศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารียังทรงหารือกับองค์การอนามัยโลกเกี่ยวกับแนวทางความร่วมมือทางวิชาการในการจัดประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่เก้าในหัวข้อความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีซึ่งกำหนดจัดการประชุมระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเชียงกรีล่ากรุงเทพมหานคร ซึ่งก็รวมถึงหัวข้อและแนวทางความร่วมมือด้านพิษวิทยาอนามัยสิ่งแวดล้อมอีกด้วย การเสด็จไปทรงเข้าร่วมประชุมและทรงหารือกับองค์การอนามัยโลกอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานใหญ่องค์การอนามัยโลกนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส แสดงถึงความตั้งพระทัยมุ่งมั่นขององค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่จะทรงส่งเสริมความร่วมมือกับนานาชาติเพื่อวัตถุประสงค์ของการแก้ไขปัญหาต่างๆด้านสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอันนอกจากจะนำไปสู่การพัฒนาสุขอนามัยของประชาชนในประเทศไทยแล้วยังเป็นประโยชน์ต่อประชากรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และภูมิภาคอื่นๆของโลกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นวันที่สอง พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นวันที่สอง วันนี้ได้รับฟังการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยด้านกิจการนักศึกษาจากคณะผู้บริหารทั้งระดับมหาวิทยาลัยและระดับคณะรวมทั้งประธานสภานักศึกษานายกองค์การนักศึกษาและนายกสโมสรนักศึกษาแต่ละคณะเพื่อยกระดับการเพิ่มศักยภาพและสร้างอัตลักษณ์นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีให้มีความโดดเด่น มีผู้บริหารฝ่ายกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเข้าร่วมประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นอกจากนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษและรับฟังความคิดเห็นจากคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนในหัวข้อการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏ ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นในท้องที่ของตน ในช่วงบ่ายเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาทั้งประธานสภานักศึกษานายกองค์การนักศึกษาและนายกสโมสรแต่ละคณะพูดคุยแสดงความคิดเห็นเป็นการส่วนตัวเพื่อระดมความคิดเห็นและสร้างความร่วมมือในการยกระดับในการจัดกิจกรรมนักศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักศึกษาและพื้นที่กลุ่มเป้าหมาย โครงการ To be Number One จัดการประกวดผลงานจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับภาคกลางและตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดการประกวดผลงานจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับภาคกลางและตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นภาคที่สี่เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริให้เกิดความสำเร็จและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานโครงการ To be Number One ของเครือข่ายภาคกลางและตะวันออก ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตจังหวัดปทุมธานี มีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใสรองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี การประกวดครั้งนี้พัฒนารูปแบบและเกณฑ์การนำเสนอผลงานกลุ่มประเภทต่างๆขยายผลให้ครอบคลุมทั้งนโยบายการบริหารจัดการบูรณาการงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและเสริมสร้างศักยภาพเยาวชนกลุ่มปกติและกลุ่มเสี่ยงภายใต้จังหวัดที่เข้มแข็ง มีจังหวัดร่วมนำเสนอผลงานประเภทจังหวัด To be Number One ระดับต้นแบบครบทั้ง ยี่สิบห้า จังหวัด ส่วนอำเภอและชมรม To be Number One ร่วมเสนอผลงาน สองร้อยเก้าสิบแปด แห่งประกอบด้วยประเภทอำเภอชมรมในชุมชนภูมิภาคชมรมในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชมรมในสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาชมรมในสถานประกอบการชมรมในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนชมรมในเรือนจำและทัณฑสถานและชมรมในสำนักงานคุมประพฤติ จังหวัดต้นแบบที่มีผลงานก้าวหน้าทั้งด้านเครือข่ายนวัตกรรมและองค์ความรู้ด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุดในภาคกลางและตะวันออกคือชลบุรีสระบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีสระแก้วปราจีนบุรีสมุทรปราการเพชรบุรีและราชบุรี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ